นี่เหมือนจะใหญ่ไปค่ะ ไม่งั้นเปลี่ยนเป็น A ไหมคะ
ฉันอีต่างหากเธอขายของเป็นไหมเนี่ย ชะเอาสีดำลายลูกไม้นั่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ดูสายตาฉันสิ หน้าอกคุณเต็มอิ่มแบบนี้ก็ต้องอีอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้ขอแทรกประกาศตามหาภรรยาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศทายาทฟู่ซื่อกรุ๊ปฟู่สือหลินได้พบผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อ5 เดือนก่อน ตอนนี้กำลังเร่งตามหาผู้หญิงคนนั้น
ประกาศตามหาเนี่ย ประกาศมา5 เดือนแล้วนะ คุณชายลินยังไม่เจอผู้หญิงคนนั้นอีก
ก็แค่เรื่องล้อเล่น ประธานจอมเผด็จการกับภรรยาเท่านั้นแหละ ชีวิตของผู้หญิงคนนี้โชคดีสุดๆไปเลย ถ้าจะท้อง ชาตินี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว ท้องของคุณ7-8 เดือนได้แล้วมั้ง
ยังค่ะ เพิ่ง5 เดือนอยู่ แต่ว่าฉันท้องแฝด3ค่ะ
3เหรอ
ว่าไงนะ แฝดสามเนี่ยเสียงสูงมากนะพ่อเด็กล่ะทำไมให้คุณมายืนขายชุดชั้นในคนเดียวได้
พ่อของเด็กยังไม่รู้เลยค่ะ
แกอยู่ฟรีกินฟรีมาหลายปีแล้ว วันนี้ได้เวลาตอบแทนลุงแกแล้ว
ฉันไม่ได้อยู่ฟรีกินฟรีนะ ฉันยังเรียนไม่จบม.ปลาย ก็ต้องออกมาหาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันหามาได้ลุงกับป้าก็เอาไปหมด
นี่แกปรนนิบัติเถ้าแก่ลีให้ดีๆนะ ไม่อย่างนั้น ฉันไม่ปล่อยแกเอาไว้แน่ <laughs> เถ้าแก่ลี
ฉันจะบอกให้ ฉันวางยาเธอไปแล้ว
ลูกๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ ต่อให้ตัวคนเดียว แม่ก็จะพยายามเลี้ยงพวกลูกให้ได้
เดี๋ยวนะ ผู้ชายคนนี้ไม่แมนเอาซะเลย ท้องแล้วก็ไม่รับผิดชอบร้อนแบบนี้ ยังให้คนท้องเอามาหาเงินอีก
ประธานฟู่ครับ ตามหาผู้หญิงทั่วทั้งเมืองแล้ว ไม่ได้ข่าวคราวเลยครับ
ตามหาต่อไป
น่าสงสารจังเลย
เพราะงั้นฉันถึงได้ต้องทำงานเยอะๆเพื่อเลี้ยงชีพไงคะ
เออนี่ฉันเอาอัน
ฉันเอา 2ตัว
ฉันเอาด้วย
นี้นะ 2 ตัวเลย
ฉันขอ2 ตัว
ฉันเหมาหมดเลย
นี่อันนี้เหมาหมด
เอาขอด้วยนะ
เอาสีเลยละกัน
เลยนะ
ให้ฉันด้วย
นี่อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็สวย
เหมาเลยเหมาเลย
ฉันเอาด้วยฉันช่วยซื้อด้วยคน
ฮะ
ตามหามาตั้ง5 เดือนแล้ว ไม่ได้ข่าวผู้หญิงคนนั้นสักอย่าง แกนึกไม่ออกเลยเหรอว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง
วันนั้นคุณย่าวางยาผมแรงขนาดนั้น พอตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้สักอย่าง
เฮ้ย ย่าไม่สน ภายใน3 วัน แกต้องแต่งงานให้ได้ เฮ้ย ให้พวกเธอเข้ามาเถอะ เลือกมาสักคนสิ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
นายให้คุณเลือกภรรยาสักคนครับ
งั้นก็เปลี่ยนเซต
เดี๋ยว ประธานฟู่ครับ
ประธานฟู่ครับ
ย่าไม่ได้เป็นคนหัวโบราณ ถ้าเกิดว่าแกชอบผู้ชายพวกนี้จริงๆ ย่าก็ยอมรับได้ ส่วนเรื่องลูก ค่อยรับเลี้ยงเอาก็ได้
คือว่าคุณย่าครับผมมีงานต้องเคลียร์ผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ๊ะ ฮะ
สวัสดีค่ะ ซื้อเหล้าแถมลอตเตอรี่ค่ะ
เฮ้ย ในท้องโต
อ๋อ ฮะ
ที่นี่ห้ามขายเหล้าโดยพลการ หยุดนะ
อ๋อ ฮะ
ผู้หญิงคนนี้
เฮ้ยโอ้คุณชายลิน
ฮะ
มันนี่เลยนะอย่าไปล่วงเกินเขา
นายนั่นแหละล่วงเกินฉัน
ขอโทษครับคุณชายลินคือผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
ฟู่สือหลิน วันนี้แกต้องแต่งงานกับใครสักคนก็ได้
แต่งกับเธอแล้วกัน
ว่าไงนะ
คุณผู้หญิงครับคุณโสดไหมครับ
ฉัน โสดก็จริงอยู่ แต่ว่าฉัน
เธอท้องแล้วงั้นเหรอเนี่ย แล้ว พ่อของเด็กคือ
พ่อของเด็กฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อของเด็กไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้จักสนใจภรรยากับลูก
แกจะแต่งกับเธอเหรอ
คุณย่าครับ ที่คุณย่าให้ผมแต่งงานก็เพราะอยากอุ้มเหลนไม่ใช่เหรอ นี่มีแบบสำเร็จรูป แต่งหนึ่งแถมหนึ่งไม่ดีเหรอครับ
นี่ ฉันท้องแฝดสามเลยนะ
ฮะ
3 คนเหรอ
งั้นก็แต่งหนึ่งแถมสามสิ
ย่าว่า ก็มีเหตุผลดีนะ
boss ครับ เธอท้องลูกคนอื่นอยู่นะ แบบนี้ก็เป็นพ่อเลี้ยงนะสิ ถ้าคนอื่นรู้เข้าต้องหัวเราะเยาะแน่
เงียบไปเลยนะ
เงียบไปเลยนะ
อุ้ย
แต่งเข้าตระกูลฟู่ก็เท่ากับเหลนแท้ๆของฉัน ถ้าคลอดลูกแล้ว เดี๋ยวย่าจะจัดงานแต่งที่ใหญ่โตให้พวกหลานนะ <laughs> ตายแล้ว
คุณครับ คุณว่างไหม เราไปจดทะเบียนสมรสกัน
เดี๋ยวสิ คุณถามความเห็นฉันหรือยัง
อ๋อ ขอโทษครับ ผมขอแนะนำตัวหน่อย ผมชื่อฟู่สือหลิน เป็นทายาทเพียงคนเดียวของฟู่ซื่อกรุ๊ป มีทรัพย์สินหลาย ฮะ
ยกเท้าขึ้นหน่อยสิ คุณเหยียบลอตเตอรี่ฉัน
อ๋อ ลอตเตอรี่พวกนี้ผมเหมาแล้วกัน
คุณครับ ถ้าคุณยอมตกลงแต่งงาน
ฮะ
คุณก็จะเป็นคุณนายน้อยของฟู่ซื่อกรุ๊ปภรรยาของประธานระดับแสนล้าน
ฟู่ซื่อกรุ๊ป อ๋อ คุณก็คือคนที่เพ่นพ่านตามหาภรรยาไปทั่วเมืองทุกวันน่ะเหรอ ตอนนี้ยังหาภรรยาไม่เจอ ก็เลยลากฉันมาแต่งงานเลวจริงๆ
ฮะ ถ้าคุณแต่งงานกับผม ผมช่วยคุณตามหาพ่อของเด็กได้ ไม่ใช่แค่นั้นนะ อนาคตถ้าหย่ากัน ผมจะให้ค่าตอบแทนก้อนโต
เขาพูดถูก แค่ฉันหางานคนเดียวคงเลี้ยงลูก3คนไม่ไหวหรอก แค่จดทะเบียน ไม่ต้องทำหน้าที่สามีภรรยาใช่ไหม
ผมไม่ได้เลวขนาดนั้นนะ
ก็ได้ค่ะ ฉันยินดีไปจดทะเบียนกับคุณ อ๋อ สวัสดีค่ะคุณนาย
สวัสดีค่ะคุณนาย
อ๋อ ไม่ต้องสุภาพขนาดนั้นก็ได้ค่ะ คุณฟู่คะ เล่นใหญ่ไปหรือเปล่า
เรียกผมว่าสามี
พวกเราก็แค่แต่งงานกันปลอมๆ
แต่งปลอมแต่จดทะเบียนจริง อีกอย่างคุณย่าก็อยู่กับพวกเรา เวลาอยู่บ้านคุณต้องทำหน้าที่ภรรยาให้ดีด้วย
ก็ได้ค่ะ คุณสามี
<laughs>
นี่
วันนี้ทำความคุ้นชินกับที่นี่ไปก่อนนะ
อ๋อ
ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามผมได้
ประธานผู้ ถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับ อุ้ย
ถูกอะไรเล่า
ลอตเตอรี่ที่คุณซื้อจากคุณเฉียวคุณนายน้อย ถูกรางวัล150 ล้าน
ฮะ
ว่าไงนะ ฮะ
<laughs> ดูท่าผมจะแต่งถูกคนนะ นี่ ภรรยานำโชคจริงๆรีบไปแลกเงินรางวัลสิ
เออ เฮ้ย ฉันรับโทรศัพท์ก่อนนะ ฮัลโหล
เอ๊ะนางเด็กเวรหายหัวไปไหนเนี่ย ฉันแนะนำเถ้าแก่โรงงานเหล็กให้แก รีบไปทำแท้งมารหัวขนในท้องแกซะแล้วกลับมาแต่งงาน
ขอโทษด้วย ฉันแต่งงานแล้วค่ะ
ว่าไงนะนางเด็กเวรนี่ปีกกล้าขาแข็งแล้วหรือยังไงแกเชื่อไหมว่าฉัน ยายเด็กนี่กล้าตัดสายใส่ฉันเหรอ
<laughs> ดีจังเลยดีจังเลยย่ามีหลานสะใภ้สักที <laughs> อ้าวนี่ ซีซีกำไลเนี่ยเป็นของสะใภ้ตระกูลฟู่นะต่อไปตระกูลฟู่เป็นที่พึ่งของหลานแล้วที่นี่ก็คือบ้านหลานนะ
บ้านหนูเหรอคะ
อืม
ไม่ได้ค่ะนี่มันมีค่าเกินไปหนูรับไว้ไม่ได้
ต้องรับไว้นะไม่อย่างนั้นแปลว่าหลานไม่ชอบย่า เอาหน้า หลังจากนี้ก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเธอสองคนใช้ชีวิตร่วมกันให้ดีนะ
ได้ค่ะคุณย่า
เอาละวันนี้เป็นคืนเข้าหอของพวกหลานย่าไม่กวนแล้ว
อะไรนะคะ
คุณย่าครับ เฉียวซีท้องอยู่นะตอนกลางคืนต้องนอนด้วยกันอีกคงจะไม่สะดวกครับ
เฮ้ยตลาดบ้าคิดอะไรอยู่ที่ให้แกนอนกับซีซีพอจะให้แกดูแลเธอต่างหาก คิดไปถึงไหนเนี่ย
คือว่า คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมไม่ทำอะไรคุณหรอกนะ
ฉันรู้ค่ะ ว่าที่คุณแต่งงานกับฉันเพราะต้องรับมือกับคุณย่า
คุณท้องอยู่คงไม่สะดวกเดี๋ยวผมช่วยเป่าผมให้
อ๋อ คุณมองฉันทำไม
อ๋อเอาเสร็จแล้วนอนได้แล้วล่ะครับ ฮะ
จริงสิ อันนี้ คืนให้คุณค่ะ ที่ฉันแต่งกับคุณฉันก็แค่อยากเลี้ยงลูกทั้งสามของฉันอย่างอื่นที่ไม่เป็นของฉัน ฉันไม่หวังหรอกค่ะ
คุณย่าให้คุณคุณก็สวมมันเถอะ
งั้นถ้าเราหย่ากันฉันค่อยคืนให้คุณนะ
คุณอย่าเอาแต่พูดเรื่องหย่าตลอดเวลาสิ ไป ไปนอนกันเถอะ
ว้าว คุณย่าคะ นี่คือ
อ๋อ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อาหารทุกมื้อของหลานจะถูกจัดแจงด้วยคุณหมอจางจ้ะ
สวัสดีครับคุณนายน้อย
นี่ ลองชิมสิ อืม อ้าว ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ ไม่ถูกปากเหรอ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ อันนี้ อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs>
ท้องอยู่ยังผอมขนาดนี้ต้องลำบากมาไม่น้อยแน่พ่อของเด็กเลวจริงๆเลย
อร่อยก็กินเยอะๆนะอ่ะ เอ๊ะ
ซีซี
อาการแพ้ท้องแน่ๆเสือลินรีบไปดูสิ
ครับ
อ้าว นี่ เฮ้ย แต่หลานคนนี้อ้วกตามทำไมเนี่ย
แปลกแฮะทำไมเห็นเฉียวซีอ้วกฉันก็อยากอ้วกตามล่ะ
ซีซีเป็นไงบ้างไม่เป็นไรนะ คุณหมอจางช่วยตรวจหลานสะใภ้ฉันหน่อย
ได้ครับ
ตรวจเธอเสร็จตรวจให้ผมด้วยสิ ทำไมผมก็อยากอ้วกด้วยล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับประธานฟู่นี่คืออาการแพ้ท้องร่วมตอนที่หญิงตั้งครรภ์แพ้ท้องพ่อของเด็กก็อาจจะแพ้ท้องตามไปด้วยครับ
พ่อเด็กเหรอครับ
นี่แกจะเป็นอะไรไปได้ก็แค่พักผ่อนไม่พอถึงเป็นแบบนี้
คุณย่าครับคุณย่าลำเอียงเกินไปแล้ว
เร็วเข้าสิประคองซีซีไปพักผ่อนซะ
ครับ
โธ่ไม่ต้องค่ะคุณย่าคะ หนูไม่เป็นไรค่ะ
นี่ซีซีตอนนี้หลานท้องอยู่ต้องพักผ่อนให้มากนะ
คุณย่าคะ หนูคงอ่อนแอเกินกว่าจะบำรุง ถ้านอนอยู่บนเตียงแบบนี้นานๆหนูกลัวว่าจะส่งผลต่อพัฒนาการของลูกนะคะ ใช่ไหมที่รัก
อ๋อผมเมื่อคืนผมอ่านหนังสือการเลี้ยงลูกเป็นแบบนี้จริงๆครับ
อ๋อ งั้นย่าไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนดีไหมฮะ โทรไปบอกให้เคลียร์ห้างซะ ย่าจะไปช้อปปิ้งกับหลานสะใภ้ซะหน่อย
ไม่ต้องค่ะคุณย่า
ถ้าหลานไม่ชอบช้อปปิ้งแล้วก็ย่าพาไปพักผ่อนที่เกาะดีไหมขับเครื่องบินส่วนตัวมา
ครับ
คุณย่าคะไม่ต้องค่ะ
งั้นพวกเราไปล่องเรือยอชต์ที่ทะเลดีไหมพอดีเลยทะเลทางฮอกไกโดถือว่าสะอาดอยู่
ไม่ต้องจริงๆค่ะ
กิจกรรมที่ย่าพอจะนึกออก มันก็มีแค่นี้เองซีซีหลานอยากทำอะไรกันแน่หรือว่าหลานคิดจะไปดวงจันทร์เหรอฮะหลานท้องอยู่มันจะอันตรายไปนะ
ถ้าอยากจะไปดวงจันทร์ก็ต้องรอคลอดให้ร่างกายพร้อมก่อนผมจัดการให้ได้
คุณย่าคะพวกนี้หนูไม่อยากทำทั้งนั้นหนูแค่อยาก ออกไปทำงานค่ะ
ฮะ
ทำงานเหรอ
ฉันกับฟู่สือลินแต่งงานกันตามสัญญาเท่านั้น วันใดวันหนึ่งอาจจะหย่ากันก็ได้
คุณจะไปขายลอตเตอรี่อีกเหรอ
ไม่งั้นล่ะ
ตายแล้วขายลอตเตอรี่อะไรกัน เฮ้ย ในเมื่อซีซีชอบทำงาน สือลินหาตำแหน่งในฟู่ซื่อกรุ๊ปให้เธอนะ แต่ว่าอย่าให้เหนื่อยเกินไปล่ะ
เข้าใจแล้วครับ
งั้นคุณให้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
<laughs> จะเอาเงินเดือนทำไมกัน ทั้งตระกูลฟู่เป็นทรัพย์สินของหนู อยากได้เท่าไหร่ก็ได้ทั้งนั้น
สวัสดีครับประธานฟู่
สวัสดีครับประธานฟู่
คุณนายครับ มาตรวจสอบงานเหรอครับ
ฉันมาทำงานค่ะ
หาหน้าที่ให้เธอด้วยนะ
ได้ครับประธานฟู่
ขอบคุณค่ะเลขาซ่ง อีกอย่างสถานะของฉันห้ามบอกใครนะคะ
ทำไมล่ะ
พวกเราแต่งงานกันปลอมๆไง คนยิ่งรู้น้อย ยิ่งดีกับพวกเรา
ฉันว่ากลัวพ่อของเด็กจะรู้มากกว่า ตั้งแต่คุณเลย
พี่อีโรหรือว่าจะท้องกับพนักงานชายคนไหนในบริษัทเราเลยมาหาถึงบริษัทน่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นว่าเลขาส่งพาเขาเข้ามา หรือว่าจะมาหาประธานฟู่
หุบปากเลย พี่สือหลินไม่มีทางชอบผู้หญิงแบบนั้นหรอก
แน่นอนอยู่แล้วประธานฟู่แอบชอบพี่อีโรมาตลอดไม่งั้นทำไมถึงอุปการะให้พี่เรียนมหาลัยแถมยังจัดหางานให้พี่อีกล่ะ
นั่นสินั่นสิขนาดโต๊ะทำงานของพี่อีโรประธานฟู่ก็จัดให้ด้วยตัวเอง ก็เพื่อจะได้อยู่ใกล้ประธานฟู่พอประธานฟู่เข้าบริษัทก็จะได้เจอพี่ทันที
บ้านะ <coughs>
มู่อีโรรีบไปเก็บของแล้วย้ายโต๊ะทำงานซะ
ฮะ ทำไมล่ะคะ
เพราะจะมีพนักงานใหม่เข้ามาและต้องใช้โต๊ะนี้รีบเก็บซะนะ
ฮะ
คุณนายนะครับ <coughs> นี่คุณเฉียว ผมจะอธิบายหน้าที่ที่คุณต้องทำก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
สิ่งแรกที่คุณต้องทำเมื่อมาถึงบริษัทก็คือรดน้ำต้นไม้ครับ
อ๋อได้ค่ะ
ตอนเช้าและเย็นต้องทานผลไม้และน้ำผลไม้ด้วยครับ
ฮะ อ๋อได้ค่ะ
ตัวนี้ชื่อลูก้าเป็นหมาตัวโปรดของประธานฟู่เชื่องมากถ้าคุณว่างๆมาให้อาหารมันได้นะครับ
อ๋อได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปโซนออฟฟิศครับ
อ๋อแล้วหน้าที่ฉันมีอะไรบ้างคะ
เมื่อกี้ที่บอกไปเป็นหน้าที่ของคุณหมดเลยครับอ๋อจริงสิเงินเดือน 250,000 ถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปก็สามารถลดปริมาณงานได้นะครับ
อะไรนะ
ฉันจะดูสิว่าใครจะกล้านั่งตรงนี้
พี่อีโรอย่าคิดมากไปเลยค่ะ
นั่งตรงนี้แล้วกันครับ ตรงนี้อยู่ใกล้กับประธานฟู่
ฉันขออยู่ห่างจากเขาหน่อยได้ไหมคะ
<coughs> นี่เป็นความต้องการของประธานฟู่ครับ คุณเฉียวครับ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรบอกประธานฟู่ได้เลยนะครับ
ก็ได้ค่ะ งั้นฉันนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าฉันหวังว่าบริษัทจะปฏิบัติอย่างเท่าเทียมหางานที่เป็นชิ้นเป็นอันให้ฉันบ้าง
ผมจะรายงานประธานฟู่ให้ครับ
นี่คนนี้ใครนะกล้ามานั่งที่ของพี่อีโร
นั่นสิ แถมท้องอยู่ด้วย หรือว่าจะเป็นภรรยาของประธานฟู่
พระเจ้า นี่ เธอกับพี่สือหลินเป็นอะไรกัน
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเฉียวซี เป็นพนักงานธรรมดาที่ประธานฟู่จัดแจงให้ค่ะ ประธานฟู่เห็นว่าฉันท้องเลยให้นั่งตรงนี้ค่ะ อ๋อ ต่อจากนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฉันก็คิดว่าจะมีเส้นสายซะอีก ที่แท้ก็ไม่ใช่อะไรเลย งั้นฉันก็มีหลายวิธีที่จะไล่เธอ ตำแหน่งของฉันใครก็อยากคิดจะแย่งไป เด็กใหม่นี่เอง งั้นเธอจัดการเอกสารฉบับนี้ให้เรียบร้อย ส่งพรุ่งนี้เช้า
ดีจังเลย ในที่สุดก็มีงานทำแล้ว ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา
เข้ามาได้
ประธานฟู่ครับ จัดแจงหน้าที่ของคุณนายน้อยเรียบร้อยแล้วครับ รับรองว่าไม่เหนื่อยแน่นอน
อืม ดีมาก
ในเมื่อคุณแต่งงานแล้ว แล้วผู้หญิงเมื่อ5 เดือนก่อนยังจะตามหาอยู่ไหมครับ
เอาลูกประคำมาหาผม แล้วผมจะรับผิดชอบเอง ไม่ต้องหาแล้ว ผ่านมานานขนาดนี้แล้วเธอไม่เห็นมาหาฉัน คงจะไม่ได้สนใจอะไรฉันละ
อืม อืม ผู้ชายนิสัยไม่ดี กล้าใช้ลูกประคำเก่าๆมาทิ้งไว้ให้ฉัน ถ้าไม่เห็นแก่ที่นายให้ลูกแฝดสามกับฉัน ฉันจะตามหานายให้เจอและฉีกเป็นชิ้นๆ
ตั้งใจทำงานอะไรขนาดนั้น ท้องอยู่อู้งานไม่เป็นหรือไง
เท่าที่ผมสังเกตมาคุณนายน้อยชอบทำงานมากๆครับทำงานมาทั้งเช้ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วยซ้ำ
นายยังจะยืนบื้ออยู่อีกทำไม
แล้วผมควรทำไงล่ะครับ
คนท้องต้องกินอาหารบำรุง ไม่รู้หรือไง
อ๋อเข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปจัดเตรียมเดี๋ยวนี้ อุ๊ย
อย่าทำให้ชัดเจนเกินไป ฉันไปรับคุณย่าก่อน นายจัดการเองแล้วกัน
อ้าว อย่าชัดเจนเกินไปเหรอ ทุกคน ประธานฟู่แจกของดีให้ทุกคนต่อจากนี้บริษัทจะแจกอาหารบำรุงให้ รีบมารับเถอะ
โอ้ยขอบคุณค่ะประธาน
ขอบคุณมากครับประธานฟู่
สมกับเป็นบริษัทใหญ่จริงๆ ต่อไปก็ไม่ต้องจ่ายค่าข้าวแล้ว
พี่อีโรทำไมจู่ๆประธานฟู่ถึงสั่งอาหารบำรุงให้ทุกคนล่ะ หรือว่าตั้งใจสั่งให้พี่เป็นพิเศษ
ต้องเป็นเพราะช่วงก่อนที่พี่อีโรเป็นหวัด ประธานฟู่เลยสั่งอาหารบำรุงเพื่อพี่อีโรโดยเฉพาะแต่จะทำให้ชัดเจนเกินไปไม่ได้ พวกเราก็เลยได้อานิสงส์ด้วย
ไม่หรอกมั้ง
โธ่ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ ฮะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว
เลขาส่งนี่ทำไมจู่ๆประธานฟู่ถึงสั่งอาหารบำรุงให้ทุกคนล่ะ หรือว่าสั่งให้ใครบางคนเป็นพิเศษเหรอ
ฉลาดจริงๆ เหยียบให้มิดล่ะ นี่เป็นความตั้งใจของประธานฟู่เขา
ฉันว่าแล้วประธานฟู่ทำเพื่อพี่อีโรจริง ๆ ด้วย
รีบหยิบเถอะ เฉียวซีอาหารบำรุงนี้เป็นฝีมือเชฟมิชลินเลยนะ ชาตินี้เธอคงไม่เคยกินอาหารที่อร่อยแบบนี้สินะ
นี่เป็นของที่ประธานฟู่เตรียมเพื่อพี่อีโรโดยเฉพาะ เธอน่ะก็แค่ได้รับอานิสงส์ด้วยเท่านั้น
ใช่แล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน ชาตินี้เธอคงไม่มีโอกาสได้กินของดีๆหรอก
ก็ดูดีจริง ๆ แหละ งั้นขอบคุณแล้วกันค่ะ
อ๋อ
นี่ พวกคุณไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเธอไม่สมควรกินด้วยซ้ำทำอะไรของพวกคุณน่ะ ตอนนี้เวลาพักทำไมฉันถึงกินข้าวไม่ได้ล่ะ
เฉียวซีฉันดูเอกสารเข้าทำงานของเธอแล้ว ท้องก่อนแต่ง พ่อของลูกก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร คนที่ชีวิตส่วนตัวเละเทะอย่างเธอ จะคู่ควรกับที่นี่ได้ยังไง ยิ่งไม่สมควรนั่งตรงนี้ด้วย
นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของฉันไม่เกี่ยวอะไรกับการทำงานอีกอย่าง ฝ่ายบุคคลรับฉันเข้ามา พวกคุณยุ่งเรื่องคนอื่นเกินไปหรือเปล่า โอ้ย
เธอกล้าเถียงด้วยเหรอ
คุณ ทำไมถึงตบกันแบบนี้ล่ะ
ฉันตบเธอน้อยไปด้วยซ้ำทั้งฟู่ซื่อกลบใครจะกล้าเถียงฉัน
นั่นสิ พี่อีโรเป็นคนในใจของประธานฟู่เชียวนะ อนาคตจะได้เป็นคุณนายของทั้งบริษัทด้วยซ้ำ
ฟู่สือหลินชอบมู่อีโรเหรอ แล้วทำไมเขาถึงต้องแต่งงานกับฉันด้วย วันนี้เธอทำให้พี่อีโรไม่พอใจ ก็เท่ากับล่วงเกินประธานฟู่เธอไม่คู่ควรอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ
พอแล้วพอแล้ว จะเปลืองน้ำลายกับคนท้องทำไม วันนี้ฉันจะตัดสินใจแทนพี่สือหลิน ไล่ผู้หญิงคนนี้ออกจากฟู่ซื่อกรุ๊ปซะ
ฉันเป็นพนักงานที่เซ็นสัญญา คุณไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉัน
คนท้องอย่างเธอ มีแต่จะไปภาระให้ทุกคน ไม่รู้ว่าใครไม่รู้เรื่องรู้ราวพาเธอมาที่บริษัทฉันควรจะไล่ออกไปด้วยกันเลย
ใช่แล้ว พี่อีโรพูดถูก พวกเราก็แค่กำจัดพวกกาฝากของบริษัท ไล่เฉียวซีออกจากบริษัทซะ
ย่าทำรังนกเพื่อให้ซีซีบำรุงโดยเฉพาะ เธอท้องลูกสามน้ำหนักยังไม่ถึง50 กิโลเลยก่อนหน้านี้ต้องลำบากมาไม่น้อยแน่แกแต่งงานกับเธอต้องดูแลเธอให้ดีนะ
แน่นอนครับคุณย่า
อืม
ใช่ฉันท้องแต่ว่ามันก็ไม่ได้กระทบกับเรื่องงานส่งตรงตามเวลาทุกครั้ง
เธอยังมีหน้ามาพูดเรื่องงานอีกประสิทธิภาพต่ำไม่พอวุฒิการศึกษาก็แค่ม.ปลายถ้าเธอไม่ได้ใช้เส้นใครจะเชื่อ
ใช่ฟู่ซื่อกรุ๊ปขั้นต่ำก็ต้องปริญญาตรีวุฒิม.ปลายอย่างเธอถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปคงได้หาว่าฟู่ซื่อกรุ๊ปไร้ความสามารถซะอีก
ข้างนอกมีนักศึกษามากมายที่แข่งกันอยากเข้าทำงานที่ฟู่ซื่อกรุ๊ปเธอรู้ไหมว่าตำแหน่งของเธอมีกี่คนที่แข่งกันอยู่ฟังคำแนะนำฉันเถอะ รีบลาออกไปซะ อย่ามาเป็นภาระให้ทีมเราเลย
พูดถูกวันหลังถ้าต้องทำงานใครจะอยากคู่กับคนท้องล่ะโถ่เอ้ย
ฉันไม่อยากดูแลคนท้องหรอกรีบไปซะเถอะเอาคนมีความสามารถมาแทน
ได้ ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันไปเองก็ได้
เอ๊ะเดี๋ยวสิ ก่อนจะไปเราต้องคำนวณให้ชัดเจนก่อนว่าเธอได้ประโยชน์จากบริษัทไปเท่าไหร่
ฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกจะได้ประโยชน์อะไรล่ะ
เอ๊ะไม่แน่หรอกนะหลิวเยี่ยนเธอลองคำนวณซิว่าเขาต้องจ่ายให้บริษัทเท่าไหร่
ได้ค่ะ ฉันคำนวณดูแล้วเฉียวซีมาทำงานวันเดียวใช้น้ำไฟกระดาษอุปกรณ์ทำงานและอาหารบำรุงร่างกายรวมๆแล้วทั้งหมด 8,715 บาท
เอาแบบนี้แล้วกันเห็นแก่ความเป็นเพื่อนร่วมงานฉันปัดให้เธอต้องให้บริษัททั้งหมด 8,500 ก็พอ
ฉันทำงานมาทั้งวันเงินเดือนก็ไม่ได้สักบาทยังต้องมาจ่ายอีก 8,500
ได้เข้ามาทำงานที่นี่ก็ถือว่าเป็นบุญที่เธอสั่งสมมายังไงซะวันนี้ถ้ายังไม่จ่ายเงินมาก็อย่าคิดจะได้ไป
ฉันไม่มีเงินต่อให้มีฉันก็ไม่ให้หรอก
ไม่มีเงินเหรอแปลว่ากลัวสินะ หรือว่าเธอจะขโมยของในบริษัทไปอีก
ฉันเปล่านะ
ขโมยหรือเปล่าต้องค้นดูก่อนถึงจะรู้
อย่าทำอะไรนะฉันท้องอยู่ เจ็บจัง
พี่อีโรเลขาส้มเป็นคนพาเฉียวซีเข้ามาแถมยังท้องอยู่ด้วยฉันว่าเราพอแค่นี้ดีไหม กลัวอะไรถ้าเกิดเรื่องฉันรับผิดชอบเองค้นซะถ้าใครหาเจอฉันให้รางวัลอย่างงาม
หาสิงานนี้
อย่ามาแตะต้องฉันนะอย่ามาแตะต้องฉัน
มีไหมเนี่ย
ไม่ได้อย่ามาแตะต้องฉัน
ดูสิ
อย่ามาแตะต้องฉัน
เจอแล้ว
ลูกประคำเธอขโมยของจริงด้วยเฉียวสิลูกประคำนี่เป็นของที่พี่สือหลินชอบที่สุดเธอกล้าขโมยได้ยังไง
ฉันไม่เข้าใจว่าคุณพูดอะไร นั่นมันของฉันเอาคืนมานะ
เฉียวซี